สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ก็ ตอนทานทานสองกล่องแรกนะคะ
ทานกาแฟอืม
จะมีเอ่อเรื่อง เกี่ยวกับเอ่อหน้า แล้วก็เอ่อเขาเรียกอะไร ผิวผิวหน้าดีขึ้น แล้วพอทานติดต่อกันเรื่อยๆ ก็จะมีแบบเรื่องน้ำหนัก เรื่องน้ำหนักอะจะลดลงลดลง จนกระทั่งจากหกสิบสี่ ลดลงเหลือห้าสิบเจ็ด แล้วพอลดลดมาเรื่อยๆ แล้วก็เลยตอนนี้ก็เลยลองลองหยุด ลองหยุดดูว่า เออพอหยุดแล้วน้ำหนักจะขึ้นไหม
มีโยโย่เอฟเฟกต์ไหมอืม
ปรากฏว่า อ่า มีโยโย่ไหม แล้วก็อะไรไหมอะไรเงี้ย
อืม
จะกลับมาแบบหน้าตาจะมีริ้วรอยเหมือนเดิมไหมอะไรเงี้ย ผลปรากฏว่าไม่มี พอไม่มีน้ำหนักก็ไม่ขึ้น ขึ้นก็ทานทานปกติ ไม่ได้ทานแบบ ลดอดอะไรเงี้ย ไม่ได้ลดอาหารไม่ได้ลดอะไรเลย แต่ว่าน้ำหนักมันจะขึ้นนิดนึงแล้วก็จะลงมาเหมือนเดิม ทีนี้ตอนนี้ก็จะกลับมาทานใหม่ เพราะว่า พอทานแล้วมันจะไม่อาการปวดหลัง อาการที่ว่าเพลียอ่อนเพลียปวดหลังจะจะไม่ค่อยมี มีข้อข้อดีของของกาแฟกาแฟเนี่ยค่ะ กาแฟแม่มดคือมีข้อดีตรงที่ว่าพอทานแล้วตื่นมาเนี่ยจะไม่ค่อยเพลีย แล้วก็ อาการปวดหลังที่เคยปวดมากๆ เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยเป็นละ
ค่ะ
อ่า